สวัสดีจ้า มาพ้อกับน้องนะจ๊ะกับพิธีกรคือเก่านะจ้าเนาะ นี่จ้าว่างหันไอ้หั่นผักคะน้าเนาะจ้าก็สิมาผัดใส่ปลากระป๋องกันเนาะจ้านี่ ผักคะน้าฮ่องกง ไอ้ ต้นใหญ่ๆนะจ้ะ ผัดแซ่บปลากระป๋องจ้ะ โตซ่าเนาะจ้ะเนาะ โตบักใหญ่นึงน้องเอาไอ้นั่นบี้มัน ก็มีน้ำตาลหน่อยนึงรสดีหน่อยนึงเนาะจ้ะซอสน้ำมันหอย ซอสฝาเขียวนี่กับพริกน้องแยกไว้ก่อนเด้อจ้ะ <laughs> กระเทียมกับพริกนี่แยกกันผัดจ้ะเดี๋ยวสิจามเนาะจ้ะ เป็นภูมิแพ้ก็สิแบบนี้จ้ะถึง ไลฟ์สดเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยได้มันบ่ได้ตัดเนาะจ้ะเพราะว่าน้องจามบ่อย ก็เลยบ่ค่อยได้ไลฟ์สดเฮ็ดกับข้าวจ้ะ เดี๋ยวก็มาลงมือผัดกันเนาะจ้ะเพราะพอดีพิธีกรเขามาพักเที่ยงเพิ่นจะได้เฮ็ดให้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะมาลงมือผัดกันเนาะจ้ะเนาะ ผัดกระเทียมมันหอมก่อนนะจ๊ะบ้านน้องสิบ่ค่อยสับละเอียดนะจ๊ะบ่ลงโคงเคงจังซี้นะจ๊ะ <laughs> เฮ็ดแบบบ้านๆง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ผักคะน้าจ้ะ น้ำในครกมาเทลงเลย พริกตำนี่ติดครกเนาะจ้ะใส่ลงไปนะเออ ผัดให้ผักคะน้างอมจักหน่อยนึงก่อนเนาะจ้ะเนาะค่อยใส่ไอ้ ผัดไอ้ปลากระป๋องจ้ะ แก๊สก็สิหมดก็บ่หมดเนาะจ้ะ <laughs> ปล่อยไว้ก่อนไปให้มันสุกก่อนเออ เครื่องมาใส่ เครื่องลงเลยก็ได้จ้ะ น้ำมันหอยเนาะจ้ะ ปกติใส่สามแม่ครัวงวดนี้ก็เป็นตาเด็กสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะแซ่บคือเก่า ให้ผักมันง่อมบ้านน้องสิผักง่อมจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ผักกันแขวบ่ค่อยดีกันแต่ผักอันนี้มันกรอบจ้ะมันบ่เหนียวเนาะ เอามาลงจ้ะมาจ้ะ เงียงใส่กล่องกันนะ นี่จ้ะปลาทู ไอ้ปลากระป๋องจ้ะ <laughs> โอ้ผิดอยู่เรื่อยบ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ เอาช้อนน้อยขูดลงกันเลย จ้าปลาคะน้าปลากระป๋องน้องก็ได้ที่แล้วเด้อจ้าก็สิปิดเตาแล้วเด้อจ้าตักเสิร์ฟเนาะจ้า ฝากขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้เด้อจ้าเอาไว้พ้อกันคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แหน่เด้อเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้า พ้อกันใหม่เว้าซ้ำอีกเนาะจ้าสวัสดีค่ะ